10 เหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าคุณอาจเป็นพวกหลงตัวเอง หลายคนอาจสงสัยว่า ฉันหลงตัวเองหรือเปล่านัก เพราะมนุษย์ทุกคนย่อมมีด้านที่ภาคภูมิใจในตัวเองบ้างเป็นธรรมดา แต่หลงตัวเอง Narcissism คือภาวะที่เรามักให้ความสำคัญกับตัวเองสูงเกินพอดีต้องการการยกย่องจากผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง บางคนอาจถึงขั้นคิดว่า ตัวฉันเก่งเลิศกว่าคนอื่น หรือ โลกหมุนรอบฉัน วันนี้เราขอแชร์10 เหตุการณ์ที่ถ้าคุณหรือใครมีพฤติกรรมตรงหลายข้อแปลว่า มีแนวโน้มเป็นคนหลงตัวเอง พอตัวแล้วล่ะ 1. ถ่ายรูปกลุ่มแต่โฟกัสเฉพาะตัวเองทันที เหตุการณ์เป็นไง ทุกครั้งที่ถ่ายรูปหมู่แล้ว มีการส่งรูปมาดูคุณจะซูมเฉพาะใบหน้าตัวเองก่อนว่า ฉันออกมาดูดีไหม ถ้าหน้าคุณไม่สวยคุณจะโวยวาย รูปนี้ไม่โอเคเลยถ่ายใหม่ โดยไม่สนว่าเพื่อนๆคนอื่นออกมาสวยแล้ว ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง สื่อว่าความดูดีของฉันสำคัญที่สุด มากกว่าการให้ทุกคนในรูปอยู่ในสภาพโอเค คนรอบข้างอาจเซ็งว่า เธอไม่สนว่าใครออกมาดียังไงขอแค่ตัวเธอดูดีพอ วิธีปรับ ก่อนจะตัดสินว่า รูปไม่ผ่าน ถามเพื่อนคนอื่นด้วยว่าพอใจกับรูปนี้ไหม พยายาม balance ความสำคัญกับคนอื่นในภาพอย่าให้เหตุผล ฉันดูไม่แป๊กเป็นปัจจัยเดียว 2. ไม่ว่าคนอื่นกำลังเล่าอะไรสุดท้ายคุณโนกมาที่เรื่องของตัวเอง เหตุการณ์เป็นไง เพื่อนอาจเล่าเรื่องการเดินทางไกลหรือปัญหาส่วนตัว คุณฟังนิดเดียวจากนั้นพูดว่า ฉันก็เคยนะ ครั้งนั้นหนักกว่านี้อีก แล้วเล่าเรื่องตัวเองยาว สรุปโต๊ะกินข้าวหรือวงสนทนาจบด้วยประเด็น ตัวคุณเอง ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง สะท้อนว่าคุณไม่ค่อยฟังปัญหาหรือความรู้สึกของคนอื่นจริงๆ แต่กำลังรอจังหวะแทรกเพื่อพูดเรื่องตัวเอง ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาอยากให้ทุกสายตามาสนใจตัวคุณอย่างเดียว วิธีปรับ ฝึกการฟัง active listening ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาแทนการหาจังหวะเล่าเรื่องตัวเอง ถ้าจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้รอให้เพื่อนพูดจบ และพูดเชื่อมโยงอย่างสุภาพว่า เจอคล้ายๆกันแต่ไม่แน่ใจว่า 3. เช็คกระจกหรือเซลฟี่ ถี่มาก ตลอดวัน เหตุการณ์เป็นไง เดินผ่านหน้าต่างสะท้อนก็ต้องหยุดเช็ค ผมเช็คหน้า หรือหยิบมือถือดูโหมดกล้องหน้า พักกลางวันก็ต้องเซลฟี่ตัวเองมุมโน้นมุมนี้ตลอด ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง บ่งบอกว่าเราเป็นกังวลเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเองสูง หรือหมกมุ่นว่าฉันดูดีไหม อยู่ตลอด ปกติคนที่มั่นหน้าอย่างสูงจะติดเช็คสภาพตนเองเป็นระยะ ฮ่าฮ่าวิธีปรับ ถามว่าฉันเช็คกระจกเพราะอยากมั่นใจหรือแค่คอยชมตัวเอง ถ้าถี่เกินไปลองลดลง สะท้อนว่าเราควรมองโลกภายนอกบ้าง ไม่ใช่จดจ่อแต่หน้าตัวเอง 4. ลงรูปตัวเองในโซเชียลบ่อยถ่ายวิวแค่แถม เหตุการณ์เป็นไง ไปเที่ยวทะเลแต่โพสต์รูป 30 รูปเป็นภาพตัวเอง 29 รูปวิวอีกหนึ่งรูป แบบแอบมุมเดียว ทุกโพสต์แคปชั่นไม่รู้เรื่องสถานที่เท่าไหร่ แต่เป็นการอวดชุดใหม่โพสต์ท่าแซ่บ ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง คุณค่อนข้างหมกมุ่นกับการที่คนอื่นจะเห็น ตัวคุณเองมากกว่าที่อยากแชร์ประสบการณ์สถานที่ โซเชียลจึงเป็นเวทีโชว์ความงามหรือความดูดีของตัวเอง วิธีปรับ ถ่ายรูปตัวเองได้นะแต่ถ้าอยากเพิ่มสาระหรือความน่าสนใจลองอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับสถานที่หรือสิ่งที่อยากบอก ลดความถี่การโพสต์รูปตัวเองคล้ายๆกันในวันเดียวกัน 5. รับคำวิจารณ์แทบไม่ได้โกรธหรือเครียดเมื่อมีคนติกันนิดเดียว เหตุการณ์เป็นไง มีคนบอกลองแก้ตรงนี้ดูนะอาจจะดีกว่า คุณหงุดหงิดทันทีและมองว่าคนติเป็นศัตรูหรือจ้องจับผิด หรือถ้าเจ้านายให้ feedback ว่ายังไม่สมบูรณ์ คุณเสียอารมณ์มากรู้สึกเหมือนโดนดูแคลน ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง คนหลงตัวเองคาดหวังคำชมเป็นหลัก ถ้าคนวิจารณ์แปลว่ายอมรับไม่ได้ว่า ฉันอาจไม่ perfect เสมอไป นิสัยนี้ทำให้พลาดโอกาสพัฒนางานหรือทักษะ วิธีปรับ ฝึกเปิดใจมอง feedback ว่ามีประโยชน์แค่ไหน ถ้ารู้สึกถูกดูถูกก็ต้องแยกแยะว่าคำวิจารณ์นั้นเป็นเจตนาร้ายหรือช่วยปรับปรุง 6. ชอบพูดประโยค ฉันไม่อยากอวดนะแต่ เหตุการณ์เป็นไง ตัวอย่างเช่น ฉันไม่อยากอวดนะแต่เดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวยุโรปกับครอบครัว10 วันเลยล่ะ หรือฉันไม่ได้ตั้งใจอวดจริงๆนะแต่ฉันซื้อนาฬิกาแบรนด์ 20 มา ฟังดูเหมือนปฏิเสธการอวดแต่จริงๆคือพูดออกมาเต็ม ฮ่าฮ่า ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง เป็นกลยุทธ์หลอกล่อคนอื่นให้รู้ว่าฉันมีนั่นมีนี่แต่ป้องกันตัวเองว่าไม่ได้อวดนะ เรียกว่า HUMBLEBAIG หรือการอวดอย่างถ่อมตนปลอม ฮ่าฮ่า วิธีปรับ ถ้าอยากแชร์ความภูมิใจก็พูดตรงๆในโอกาสที่เหมาะสม โดยไม่ต้องบอกว่าไม่อวด ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ก็ให้คนอื่นชมมากกว่าชมตัวเอง 7. เปรียบเทียบผู้อื่นในแง่ลบคิดว่าตัวเองเก่งกว่าหรือสวยกว่า เหตุการณ์เป็นไง นิสัยชอบบอกว่า คนนั้นทำไมแต่งตัวเชยจัง เธอไม่มีรสนิยมเลย หรือ งานเขาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แค่เส้นเยอะ มองว่าทุกคนด้อยกว่าหรือถ้ามีคนเก่งกว่าก็พยายามหาทางดูถูกเขา ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง คนที่หลงตัวเองมักพยายามยกตนเองสูง ด้วยการกดคนอื่นลง บางทีเป็นอาการซ่อนว่าเราขาดความมั่นใจจึงต้องจิกกัดคนอื่น วิธีปรับ ฝึกชมคนอื่นอย่างจริงใจหัดมองว่าทุกคนมีดีคนละแบบ ลดการเปรียบเทียบไร้สาระที่ทำให้คนอื่นเสียความรู้สึก 8. ต้องเป็นจุดสนใจในวงเสมอถ้าไม่มีคนฟังจะหงุดหงิด เหตุการณ์เป็นไง ถ้าไปกินข้าวกับเพื่อนกลุ่มใหญ่แล้วคนอื่นคุยกันโดยไม่ได้สนใจคุณมากคุณจะเบื่อหรืองอน อาจเป็นคนที่ชอบขัดจังหวะพูดแทรกเสียงดัง หรือทำอะไรสร้างสีสัน เพื่อดึงสปอตไลท์มาที่ตัวเอง ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง แสดงถึงความต้องการโปรดทราบสูง อยากให้ทุกคนหันมาฟังฉัน อยากเป็นดาวเด่นในกลุ่มตลอดเวลา ถ้าไม่ได้เป็นศูนย์กลางก็เหมือนน้อยใจหรือหงุดหงิด วิธีปรับ ฝึกฟังคนอื่นให้ได้อย่ากลัวว่าจะถูกลืม ถ้าอยากเล่าอะไรก็เลือกจังหวะไม่ขัดจังหวะคนอื่น หรือพุ่งมาแบบรุนแรง 9. พยายามคุมภาพลักษณ์ตัวเองสุดๆจนกลายเป็นดราม่า เหตุการณ์เป็นไง คุณต้องแต่งตัวแปรเสมอถ้ามีผมออกนิดเดียว ก็ไม่ได้รู้สึกโลกจะแตก ถ้ามีใครถ่ายรูปคุณมุมไม่สวยก็สั่งลบหรือโวยวายว่าทำไมไม่เช็คให้ดีก่อนโพสต์ ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง คุณให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากจนเกินพอดีคิดว่าถ้าคนเห็นมุมไม่ดีจะเป็นเรื่องร้ายแรง มีแนวโน้มว่ากลัวเสียภาพหากดูไม่แป๊ะ วิธีปรับ อาจถามตัวเองว่ามันจะเลวร้ายจริงๆไหม ถ้าผมยุ่งนิดหน่อย พยายามเรียนรู้ว่าคนรอบข้างไม่ได้สังเกต เราละเอียดขนาดนั้นในทุกวินาที 10. ไม่อยากให้คนอื่นเด่นกว่าหรืออิจฉาถ้าคนอื่นได้รับคำชม เหตุการณ์เป็นไง หากมีเพื่อนร่วมงานได้รางวัลหรือแฟนได้รับความสนใจคุณกลับรู้สึกหงุดหงิดแปลกๆเหมือนถูกแย่งสปอตไลท์ อาจพูดจาแนวลดทอนความดีของเขาว่า เขาได้รางวัลเพราะมี connection ก็เท่านั้น ทำไมบ่งบอกว่าหลงตัวเอง คนหลงตัวเองต้องการเป็น one and only star หากใครเด่นกว่าจะอิจฉาอย่างรุนแรง ไม่อยากให้ใครมีซีนดีกว่าเพราะคิดว่าตัวเองควรได้การยกย่องเดี่ยว วิธีปรับ ฝึกยอมรับว่าความสำเร็จคนอื่นไม่ใช่การคุกคามตัวเรา เรียนรู้ที่จะชื่นชมคนอื่นด้วยความจริงใจเมื่อถึงเวลาเราก็อยากให้คนอื่นชื่นชมเราเหมือนกัน สรุป หลงตัวเองมีได้แต่ต้องรู้ขอบเขต มิฉะนั้นจะกระทบความสัมพันธ์ 10 เหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าคุณอาจเป็นพวกหลงตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นคนเลวหรือรับไม่ได้ การมี Self-love หรือมั่นใจในตัวเองเป็นเรื่องดี แต่ถ้ามันมากเกินจนกลายเป็น ฉันเป็นศูนย์กลางโลก และฉันต้องเหนือกว่าทุกคน อาจทำให้คนรอบข้างเบื่อหน่าย หรือชีวิตเราเครียดเพราะต้องรักษาภาพตลอด เคล็ดลับปรับสมดุล ฟังคนอื่นบ้าง ถ้าเห็นเพื่อนเล่าอะไรอย่าแย่งจังหวะโฟกัส เรื่องของเขาสักครู่ ยอมรับคำติ สงบสติแล้วมองว่าเขาอาจให้feedback ดีๆ เพื่อตัวเราเอง ลดการเปรียบเทียบ มองว่าทุกคนมีด้านดีไม่จำเป็นต้องชนะเสมอ ชื่นชมคนอื่นอย่างจริงใจ คุณจะได้มิตรภาพและความสัมพันธ์ดียิ่งขึ้น ไม่ต้องลบล้างความมั่นใจในตัวเอง แค่ยอมให้คนอื่นมีพื้นที่ส่องแสงด้วย มีความมั่นใจในตัวเองได้แต่อย่าถึงขั้นหลงตัวเอง จนเพื่อนหนีหมดก็พอ จำไว้ว่าการเห็นคุณค่าในตัวเอง Self esteem กับการหลงตัวเอง Narcissism มีเส้นบางๆกั้นอยู่ ถ้าคุณอยู่ฝั่งแรกชีวิตจะ happy คนรอบข้างจะรัก แต่ถ้าเผลอเลยไปอีกฝั่งชีวิตอาจวุ่นวายได้ไม่ยาก